อืมได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราดูว่ามัน พอสีมันแห้งแล้วมันจะเป็นไปอีกแบบไหนเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามดูว่าสีมันแห้งแล้วมันจะแตกต่างกว่าเดิมไหม FC จ๋าอืม FC จ๋า ภาพนี้ มันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่ามันก็ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา กว่าภาพอื่นภาพอื่นก็แค่ประติดประตอยมีหัวบ้างท้ายบ้าง แต่ภาพนี้ อาจจะเต็มหน้าจอ ซึ่งมันมีแค่นี้เองข้างบนมันเป็นวิวอีกอันหนึ่ง ซึ่งวาดเล่นแล้วก็ เห็นมันสวยดีก็เลยเก็บไว้ก่อน ตัวนี้มันออกไม่ balance กันเลย พอสังเกตนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะ FC จ๋า <laughs> FC จ๋าไอเงาแสงต้นไม้อีกข้างหนึ่งนี่เขาเขาเขาทำยังไง แล้วไอ้พู่กันมันก็ไม่ค่อยจะติดด้วยนะ ไอ้แสงทางนี้มันเขาทำยังไงให้มันแสงส่องมา ถ้าเราใช้สีดำหรือสี น้ำตาลเลยมันก็เห็นแต่ว่ามันเด่นชัดเกินไป มัน มันไม่เป็นเหมือนอันนั้นก็ อืม อืมอันนี้ก็ มันไม่ค่อยติดเลยพู่กันปลายมันยิ่งเล็กมันยิ่ง ยิ่งจะทำงานลำบาก รากมัน เราจะใส่อีกอันหนึ่ง แต่ก็ กันเบอร์เล็กแต่ว่า มือสั่นด้วย มันอาจไม่เนียน แต่ก็ยังว่าเดี๋ยวเรามัน มือใหม่ไอ้ข้างบนไม่เกี่ยว มันแค่นี้เองภาพมันแค่นี้วาดเล่นๆวาดไปวาดมามันก็ทำต่อ FC จ๋า